ญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้สาวอีสานอยู่ที่สวนเคนโรคุเอ็นนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูดอกซากุระด้วยกันค่ะ เข้ามาชมกันเลยค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้คนเยอะนะคะ ดอกซากุระพี่น้อง มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยค่ะ วันนี้วันหยุดคนเยอะนะคะ สวัสดีนะคะ โอ้ คนเยอะมากพี่น้อง ปราสาทคานาซาวะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณยิ้มละไม สวัสดีค่ะ ดอกซากุระกำลังบานค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ เข้าไปในสวนกันนะคะ ไปเท่า
ยังบ่ข้างในบ่
ข้างในก็ได้ โอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง
ข้างในมันเป็นหยัง
ไปจ้าเข้าข้างในกันจ้า
พูดต่อ
สวัสดีจ้าบ่าวนาย ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในสวนนะคะ ข้างในดอกซากุระเยอะมากค่ะ ตรงนี้เป็นร้านค้านะคะ
ใช่
ไปกันจ้า เข้าไปข้างในสวนกันเลยค่ะ วันนี้วันหยุดคนเยอะนะพี่น้อง คนเยอะ คนหลาย ไปชมด้วยครับจ้าบ่าวนายขอบคุณมากค่ะ นี่คือสวนเคนโรคุเอ็นนะคะ เมืองคานาซาวะนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า อันนี้ยังไม่บานเต็มที่นะพี่น้อง อีกสองมื้อจ้ะ อีกสองมื้อบานเต็มที่นะ ดอกซากุระ คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายขนาด สวยงามครับ ขอบคุณค่ะบ่าวนาย มีร้านขนม ร้านขนมพี่น้อง ร้านขนมขายดังโงะ ขนมดังโงะญี่ปุ่นนะพี่น้อง ขายไอติม คนหลายหลายโอ้งามจ้ะพี่น้อง คนหลายขนาดพี่น้อง เมืองคานาซาวะเด้อพี่น้องเด้อนี่ สวัสดีจ้ะแม่เนย สวัสดีจ้า คนหลายขนาดพี่น้อง สวนเคนโรคุเอ็น เมืองคานาซาวะค่ะแม่เนย ญี่ปุ่นจ้ะแม่ย่า สวัสดีจ้ะแม่ย่าออย พามาดูซากุระจ้า ข้างหน้านี้เป็นเมืองคานาซาวะนะคะ ตอนนี้สาวอีสานอยู่ที่สวนเคนโรคุเอ็นนะคะ ที่เที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองคานาซาวะนะคะ พามาเบิงซากุระพี่น้อง ตอนนี้ซากุระบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อีกสองมือก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ งามขนาด งาม งามก็ คนงามแม่นก็แม่ย่าส่องใกล้ๆแน่เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวสิย่างย่างพาพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ คนหลายหลายแม่ย่า คนหลายคักแม่มื้อนี้ ไปจ้าตามไปเบิ่งเลยจ้า ใช่ค่ะแม่เนยปีนี้ซากุระบานเร็วค่ะ เพราะว่ามันร้อนเนาะ ร้อนเร็วนะคะ ปีนี้เนาะ ส่องสาวญี่ปุ่นด้วย นี่เด้สาวญี่ปุ่นกันตั้งหลาย เบิ่งเอาตัวล่ะ นี่แม่ย่าสิพาไปเบิ่งเด้อ ดอกซากุระ มันยังบ่บานคักน่ะ ที่รัก อันนี้พี่เตอร์ซากุระสวยๆให้ภรรยาด้วย วิดีโอด้วยนะ แล้วก็ให้ภรรยา ไปจ้า ไปต่อพี่น้อง งามคัก คนงามแม่นบ่แม่นกอแม่ยาอ้อย คนงามก่อ คนงามหรือซากุระงามเนาะ มันบานหน่อยอ่ะ ตอนนี้จ้ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ รออีกสองมื้อบานครบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่จ้ะ ดอกไม้งามปัดติดโทแม่ยา แม่ยาออยดูลูกสะใภ้ดีๆ ลูกสะใภ้ก็งามคือกันเด้อข้างในก็มีแต่ดอกซากุระจ้ะพี่น้อง ร้านขายของที่ระลึก ร้านขายของที่ระลึกนะจ๊ะ คนหลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายแฮง นี่มีต้นบัวบานก็มีเด้นี่ ต้นนี้ยังบ่บานจ้ะ กำลังสิบานออก อุ้ย มีคู่บ่าวสาวจูงมือกันเดินด้วย อุ้ย ไปไกลๆก่อน สาวอีสานขิว ขิวความฮัก <laughs> ขิวขิว อิจฉานั่นล่ะพี่น้อง อิจฉา คนหลาย เบิ่งก่อนพี่น้องสวนเคนโรคุเอ็นเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีนะจ้า สวัสดีพี่น้องเด้อที่เข้ามาชมจ้า มาคนเดียวหรือห้ามอิจฉาถ้ามาคู่ <laughs> มาคู่ก็เท่ากับมาคนเดียวนั่นแหละแม่ย่าอ้อยจ้า ซ้ำมาคนเดียวนั่นแหละจ้า รุ่นนี้แล้ว บ่มีความฮัก <laughs> บ่มีแบบโรแมนติกดอก <laughs> ไปต่อจ้า พี่จอย พี่จอยสวัสดีค่ะ พาชมซากุระค่ะ ดอกซากุระ มีแต่ซากุระพี่น้องเต็มหนึ่ง น่ะ ดอกซากุระเต็มเลยจ้า บรรยากาศสวนเอ่อเคนโรคุเอ็นจ้า โอ้ย เห็นผู้บ่าวผู้สาวจับมือถือแขนกันย่าง ไปไกลๆก่อนพี่น้อง คิวความฮัก <laughs> คิวคิวคิว <laughs> น้องกระป๋อม สวัสดีจ้าน้องกระป๋อม ดอกซากุระบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า ยังบ่บานเต็มที่เด้อจ้า ร้อนจ้ะแม่ยาออย ตอนนี้ร้อนนะ ประมาณ สิบแปด องศา สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้แหละจ้ะ เมื่อย นั่งเศร้าเมื่อยก่อน ที่รักพักผ่อนเหนื่อย พักผ่อนก่อนเหนื่อย มาคุยกันจ้าพี่น้อง น้องกระปอมดีจ้า จากพี่จอยนะคะ เบิ่งหน้าเจ้าของช่องเด้อ พี่น้อง โอ้ยเมื่อย ย่างอ้อมสวน สวนใหญ่ๆพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่จอย ขอบคุณน้องกระปอมนะคะ บ่ร้อนแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด องศา ร้อนจะแม่ยาออยร้อนเนาะ ว้าว เจอจริงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จอย เหนื่อยนั่งพัก ตัดผมสั้นคือแม่ยาแม่นอยู่จ้ะแม่ยาตัดผมสั้น มันร้อน ก็เลยตัด ตัดผมสั้นจ้ะ ร้อนจ้ะ อยากเบิ่งซากุระต่อบ่ เดี๋ยวน้องสิพาย่าง อุ้ย ดอกซากุระกำลังบานจ้ะ เนี่ย คนก็หลายหลาย หิวน้ำแล้วเฒ่า
กินน้ำแล้ว
หิวน้ำแล้ว
อืม
เบิ่งดอกซากุระแหน่ครับ เอ่อ ตอนนี้มันบาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะน้องกระป๋อม มัน มันบานบ่เต็มที่แหม แถวบ้านพี่ก็มีเด้อสวนดอกซากุระ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่ง ออกมาข้างนอกหายเครียดบ้างเปล่า ก็หายเครียดอยู่ค่ะแม่เนย แต่กลับไปก็ยังเหมือนเดิมละจ้ะ ดอกซากุระ
あれやっぱ空想その香りなんだ。
งามบ่พี่น้อง <laughs> แม่นหยังน้องกระปอมสาเกเหล้าขาวแม่นหยัง มาชมดอกซากุระเด้อนี่เด้อ คนหลายหลาย เป็นตาปูเสื่อนอนนะคะ บ่ต้องกลับบ้านละสะใภ้แม่นอยู่จ้ะแม่ย่าแต่คนหลายคักเบิ่งแหน่ คนหลายจ้ะมื้อนี้ วันหยุดบ่ สะพานแห่งความรัก สักเป๊กไหมสักเป๊ก ขี้เหร่แน่ ภรรยา
สวยนะ
<laughs> สวย คนหลายมื้อนี้
But yeah, you see one, you see them all. And I find that with temples too and shrines. See one, you see them all.
เขาเจ้าเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสะอ้านพี่น้องสะอาดคัก ขนาดคนหลายก็สะอาด <laughs> พี่จอย พี่จอย แหมสักเป๊กคงดีนะคะพี่จอยอย่างงี้ ชมบรรยากาศเนาะเฒ่าเนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่น
แม่นจักเป๊กก็ดี สวนเขาเจ้างามงามพี่น้อง งามคัก จะดีเหรอน้องกระปอม จะดีเหรอ โอ้ยแม่ย่าแม่ย่าอ้อยอย่าพูดสมแควสมแควสมแควเด้อถ้าได้สาเกจักเป๊กคือสิดี <laughs> ลดหุ่นติแม่ย่าอ้อย เท่าถ่ายวิดีโอสวยๆด้วยสิเท่า ดอกซากุระน่ะ มากับสามีพี่น้องมากับสามี สามีสุดที่รัก คนหลาย แม่นอยู่จ้ะพี่จอย เว้าถูก เว้าอีกก็ถูกอีก <laughs> จักแม่นคักเนาะ เรื่องแนวนี้เนาะพี่จอยเนาะ ออกมาข้างนอกคลายเครียดแหน่จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านนี่โอ้ย สิเป็นบ้า <laughs> จัดการบ่ได้ดอกแม่ย่าอ้อย เราสู้เขาบ่ได้ดอก มาชมซากุระนี่มา แม่ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่ จักเป๊กคือสิดี ว่าไดน้ำดื่ม น้ำดื่ม เป๊กน้ำดื่มเด้อจ้ะ งาม <laughs> แกล้งบ้าเขาสิเอาไปส่งพยาบาลบ้าติล่ะน้องกระปอม มันสิคือบ่ล่ะ <laughs> ดอกซากุระจ้า แถวบ้านก็มีจ้า แถวบ้านสาวอีสานก็มีเด้อพี่น้อง อั่น สวนดอกซากุระจ้า กว้างจ้ะแม่เนย กว้าง กว้างคัก ใหญ่ กว้างใหญ่ เออ สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ พู้น ทางพู้นก็แม่น โอ้ พี่จอยไปปลูกผักขุดดินที่ไหนคะ ไม่ไหวเด้อจ้ะเด้อ <chuckles> ปลูกขึ้นยากจ้ะน้องกระปอม ซากุระปลูกขึ้นยากมาก อุ๊ย มีร้านขายของด้วยนี่ ร้านขายของกระต๊อบน้อยปลายนา มีหยังขายน้อ อ๋อ มีไอศกรีม มีชา มี ขนมดังโงะ ขนมญี่ปุ่นน่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะเนาะ คลิปนี้จ้าพี่น้องจ๋า อยู่สวนเคนรุคุเอ็นคานาซาวะจ้ะ เมืองคานาซาวะญี่ปุ่นเด้อ เดี๋ยว เอ่อ สาวอีสานสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจ้า ไลฟ์สดก็ส่ำนี้ล่ะเด้อ ติดตามคลิปต่อเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า